อะไรอยู่ในกระทะอะกินอันนั้น นี่นะครับ เออป้าไม่บอกไม่จบนะ
อ้าวว่าไงคะ สวัสดี
สวัสดีครับทุกๆคนนะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ตรอกหมูกรอบซอยจุฬาห้าสิบนะครับ
กะเพรา
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเนี่ย
กะเพรา
กะเพรานะทุกคน หมูกรอบล้นกระทะเลยครับทุกคน นี่นะฮะ
ลงตัวที่ลึกลับบ้าง
ร้อนแล้วครับ
หลายอย่างแล้วแต่ เด็กจุฬาตั้งให้ แต่มันจะตั้งให้เลยละ มัน เด็กจุฬามัน
เมนูเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ลุงปรับราคาขึ้นหมดแล้ว
แรงขึ้น
เพิ่งปรับ
อ๋อ
เพิ่งปรับมาขึ้น
ปรับใช่ไหม
มันไม่ไหวอ่ะ
หมูแพง
หมูมันแพงลุงปรับไปแล้วก็ไม่ได้อะไร ปรับได้ไม่ปรับเมนูขึ้นเมนูละสิบบาท
อ๋อเป็นเป็นหกสิบป่ะ
ใช่หมูกรอบเป็นหกสิบถ้ามีไข่ดาวก็เป็นเจ็ดสิบ
ขนาดหมูกรอบยังหกสิบนะครับทุกคน นี่เป็น หมูพริกหยวกพริกหยวกหมูกรอบนะครับทุกคน อันนี้มีหยวกหมูกรอบนะครับราคาหกสิบบาท
อืม กินร้านลุงไม่ผิดหวังแล้ว
อลังการหมูกรอบครับทุกคนเออให้เยอะจริงๆเนี่ยให้เยอะจริงให้เยอะจริงครับทุกคน หมื่นลี้นี่เป็นเมนูอะไรยังไงครับลุง
โอ้ผัดวุ้นเส้นนี่แหละ
ผัดวุ้นเส้นเหรอ
อืม ตั้ง สมัยก่อนคนจีนเขา
ชื่อเขา
ชื่อเขาชื่อเขา
ชื่อน่าค้นหามาก
ใช่ คนที่ ทำขึ้นมาตายไปแล้ว
อันนี้คืออะไรครับหมื่นลี้
ใช่อันนี้ไม่ผัด ของเด็กมันกินไม่ผัด
อ๋อ
เป็นนักศึกษาจุฬานี่แหละตังโลหมู นักศึกษาจุฬาตัง
นี่ครับเมนูหมื่นลี้ของทางร้านตรอก หมูกรอบ ปรับราคาเพิ่งปรับราคาได้ไม่นานเลยนะครับผม
เพิ่งปรับราคาตอนหนูขึ้นมาสองร้อยกว่า
อืม
จะไม่ถึงเดือนเลย ปรับราคา
ไม่ถึงเดือนอย่างนี้
ใช่
ตรึงราคาไว้นานเหมือนกันนะเพราะ
ซึ่ง ลุงจะขึ้นเลยไม่ได้
เพราะว่ามันปรับเออมันปรับมาตั้งนานแล้วราคา
อ่า ลุงจะขึ้นเลยไม่ได้ ต้องบอกลูกค้าเป็นเดือน
พริกเกลือราดข้าวสามกล่องพริกสดราดข้าวสามกล่องคุณลุง
มันจะเป็นหมื่นลี้นะทุกคน
นี่ไม่ผัด
คิดตังค์ให้แม่เลยกรอบพริกเกลือ หกสิบคูณหกเจ็ดสิบคูณเจ็ด
อิ่ม
เมนูที่ผัดดีนะครับที่ขายดีของทางร้านก็จะเป็น กะเพราหมูกรอบนะครับแล้วก็หมื่นลี้แล้วก็ อีกเมนูนึงก็คือพริกเกลือหมูกรอบนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูการทำอาหารของ คุณลุงหลานนะครับที่ร้านหมูกรอบกันต่อนะครับ โอ้โห
มีพริกแกงเหรอ
ครับเดี๋ยว เมนูใหญ่เลยทุกคน เมนูใหญ่เลยนะเนี่ย
เออ
อ๋อรู้แล้ว เพราะมีคนแนะนำว่าถ้าเกิดอยากกินเร็วใช่ไหมไม่ต้องรอนานเนี่ย
เอออะไรก็ได้
ก็ให้สั่งพร้อมกัน
เออ
ให้สั่งพร้อมกันกับเมนูที่กำลังจะทำ
กำลังจะทำ
เออ ผมรู้ละ
เออ อะไรอยู่ในกระทะอะกินอันนั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่ามัน จะเร็วกว่านะ
เพราะมันเยอะ
โอ้แน่นอนมาก อันนี้เป็นเมนูอะไรครับผม
อ่า มันเยอะจริงลูกค้า เข้มจะใส่เยอะเราใส่เยอะมันก็นั้นน่ะ ถ้านั้นเยอะมันก็หักไปอีกรอบหนึ่ง
พริกสดสามกล่องที่เหลือกะเพรานะลุง
อันนี้ก็ อืมกะเพราไม่ใส่ใบกะเพรา
กะเพราไม่ใส่ใบกะเพรา
แต่ก็พริกสดนี่
อ๋อ
เด็กไม่กินกะเพราอ่ะ
โอ้
จะบอกได้หนูทอดไข่ดอง
เออตอนนี้กะเพราไม่ใส่ใบกะเพรา
อันนี้เลยครับทุกคน กะเพราไม่ใส่ใบกะเพราแล้ว
เออ
อ่า
แล้วก็มาใส่ใบกะเพราต่อ
ลุงแล้วต่อน้ำตาลให้สุขภาพแล้ว
จ้ะ
ถ้าพิเศษเท่าไหร่ครับ
ถ้าพิเศษมี พิเศษจะไม่มีไข่ดาวเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ถ้าพิเศษเจ็ดสิบนะทุกคน พิเศษเจ็ดสิบ
อ่าน้ำปลาลุง
เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันต่อ มันเป็นกะเพราหมูกรอบนะโอ้โห
อ่า
นี่นะครับ
อ้าวเขียนให้หน่อยลูกพริกสดนี่พริกนี้ รู้จักขอน้ำปลา ขอน้ำปลาเสร็จแล้วขอพริกเกลือสามกอง
กรอบพริกเกลือสามกล่องอ่ะ เกลือสามกล่องก็ผัก
จะเป็นเมนูอะไร
ฮะ นี่เหรอ
ครับ
นี่พริกเกลือ
อ๋อ อยากกินมากเลยครับ
พริกเกลือแบบแห้งๆ
หอมมากเลย
เออ เอาไปแค่ไฟดาวทั้งหมดเลย
หลังจากผ่านไปประมาณสัก เกือบชั่วโมงแล้วนะ ก็เขาก็มาถามแล้วนะครับว่า เอ่อเหมือนเหมือนรีมายให้เรารู้อีกครั้งนะว่าเอาเมนูอะไรนะครับก็เอาพริกเกลือนะครับ ประมาณ ถ้ามานั่งกินหน้าร้านนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะทุกคนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับถึงจะได้กินนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเขาคงมานะครับ มาแล้วครับทุกคนหลังจากรอประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะเพราะว่าคิวเขาเยอะมากคิวออนไลน์นี่เยอะมากๆนะ แล้วก็คิวหน้าร้านคนมากินด้วยนะครับโอ้โหเยอะมากๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าตาน่ากินแค่ไหนนะครับ นี่นะครับทุกคนโอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นข้าวมะลิอย่างดีด้วยนะเป็นข้าวเม็ดเรียวยาวเลยแล้วก็อันนี้เป็น หมูกรอบ พริกเกลือนะครับหมูกรอบพริกเกลือเนี่ยให้ ผมว่าดูด้วยสายตาตอนนี้ให้หมูกรอบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเมนูนี้ เป็นเมนูเริ่มต้นที่ราคาหกสิบบาทนะครับ เนี่ยหน้าตาน่ากินมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับเรามาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่าให้หมูกรอบเยอะมากนะ ถ้าเทียบกับร้านธรรมดาข้างทางทั่วๆไปนะครับร้านนี้เขาเพิ่งปรับราคามาแค่ได้เดือนเดียวเองนะครับนนเป็นราคาหกสิบบาทเพราะปกติเขาขายแค่ ห้าสิบบาทนะครับ แต่เนื่องจากว่า เขาสู้ราคาหมูไม่ไหวนะครับเลยจำเป็นต้องปรับขึ้นนะครับเดี๋ยวมาชิมดูนะครับทุกคน นี่หมูกรอบชิ้นใหญ่นะ ชิ้นใหญ่นะ นะครับ ว่าโอเคนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อืม อร่อยเลยอ่ะ อร่อย อร่อยอร่อยผมได้อร่อย อืม หมูกรอบทั้งนี้อ่ะเขาทำ วันต่อวันนะแล้วก็ทอดแบบสดๆร้อนๆแล้วก็เอามา สับแล้วก็มา ผัดผัดเลยนะฮะ อร่อยเลยครับทุกคนอร่อยเลย ครับเดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะฮะ ต้องบอกว่าร้านนี้ ลูกค้าเยอะมากๆนะฮะลูกค้าเยอะมากๆนะใครจะมาก็ อยากมากินอ่ะถ้าอยากตั้งใจมากินคือต้องมาแต่เนิ่นๆเลยนะแล้วก็ ถ้าเห็นเขากำลังผัดอะไรอยู่ก็ขอบอกเขาว่า เพิ่มอีกสักที่หนึ่งได้ไหมมันจะได้กินเร็วนะมันจะได้กินเร็วเลยมันไม่ต้องรออันนี้ผมรอประมาณสัก ชั่วโมงนิดๆนะครับ อร่อยเลย อย่างนี้เลย นะครับ
อะไรนะ เหลือ
ออเดอร์นอกร้านเพียบเลยทุกคนทำไม่ทันอ่ะ
นี่อะไรวะ ข้าวเปล่า มาเลย
ข้าวนี่เป็นข้าวอะไรข้าวมะลิหรือเปล่า
หอมมะลิเลย
โอ้โห ไอ้ข้าวดีมากเลยอ่ะ ข้าวก็เป็นข้าวดีมากเลย ข้าวเม็ดเดียวยาวมาก เนี่ยทุกคน ไม่ใช่ข้าวเสาให้หรืออะไรนะครับเนี่ยเป็นข้าวมะลิอย่างดีเลย ผมว่าคุ้มมากเลยนะทุกคน เลยแนะนำให้ทุกคนมาลอง ชิมนะครับที่ตรอกหมูกรอบที่ซอยจุฬาห้าสิบร้านตรงนี้นะครับ ออเดอร์ออนไลน์เพียบเลยฮะ ทุกคนครับก็ทางร้านขายเมนูหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับก็ แต่เมนูที่คนเขาสั่งเยอะก็คือกะเพราหมูกรอบนะครับพริกเกลือหมูกรอบเอ่อหมื่นลี้นะครับหมื่นลี้นะครับสามเมนูเนี่ยจะเป็นเมนู เอ่อที่คนมาสั่งกินเยอะมากที่สุดนะผมก็เลยลองชิมดูเป็น หมูกรอบพริกเกลือนะครับโหอร่อยอร่อยทีเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแนะนำอีกร้านเป็นตรอกหมูกรอบที่ซอยจุฬาห้าสิบนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ